ความเชื่อที่เรามี บวกหลายสิ่งดีที่เราศรัทธา และความเป็นมาที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มีสมเด็จหลังตราแผ่นดิน ที่เป็นประเด็นอยู่พักหนึ่งนะ ก็คืออย่างที่เราเห็นนะครับผมก็คืออยู่ในบ้านนะ เราเองก็เคยเอามาลงคลิปครั้งหนึ่งแล้ว แต่รายละเอียดตอนแรกอาจจะไม่ดีมากนะครับผมก็คือตอนนี้รายละเอียดต่างๆนานาที่เราเห็นแล้วนะครับผมเราเข้าไปศึกษาแล้วว่าเนี่ย คือหลังตราแผ่นดินเนี่ยเป็นตราที่ไม่สามารถ เขาเรียกว่าไงไม่ใช่ว่าใครเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับผมถ้าไม่รับอนุญาตนะครับ อย่างที่เราเห็นเองนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์แขนกว้างนะครับผมพิมพ์นี้จะมีอยู่ในสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ถ้าถามว่าเกแล้วสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสเอาไปแกะพิมพ์ทำไมเอาไปแบบว่า ทำพิมพ์นี้เพื่ออะไรนะครับผม เห็นเม็ดมวลสารต่างๆไหมครับอันนี้คือเม็ดมวลสารเก่านะครับผม ที่ได้จากกรุของวัดบางขุนพรหมนะผมก็คือเป็นมวลสารเก่าของ พระที่แตกหักนะครับผม ก็คือเปิดกรุมาก็จะมีพระที่แบบว่า สมบูรณ์แบบกับพระที่แบบว่าบินแตกหักหรือแบบอาจจะหักแบบ หรือคือไม่สวยอะประมาณนี้ผมก็คือไม่มีใครเอาเนี่ยฮะอย่างรอยฝนเนี่ยก็คือถ้าเป็นคนสมัยโบราณนะครับ เขาจะเชื่อเรื่องพุทธคุณจากผง พุทธคุณของสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับว่า สามารถรักษาโรคนะครับผม ก็อาจจะมีรอยฝนอย่างที่เราเห็นนะครับผม พิมพ์นี้ก็อย่างที่บอกครับผมก็คือเป็นพิมพ์แขนกว้างนะครับผม ถามว่าสวยมากไหม ผมว่า ความคลาสสิกมากกว่านะครับ เพราะว่าทุกวันนี้พระสวยๆเนี่ยพระใหม่สวยเยอะแยะเลยนะครับผมแต่นี่คือพระเก่า อยู่ที่การเก็บนะว่าจะว่าไปแล้วก็ มวลสารทุกอย่างอาจจะแห้งแกร่งต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่การเก็บอยู่ที่การรักษาบูชาเพราะว่าคนสมัยโบราณนะฮะเขาอาจจะไม่ได้มีกรอบ สำเร็จเหมือนทุกวันนี้นะครับผมก็อาจจะเป็นว่าร้อยเชือกมั่งอะไรเงี้ยเปลือยแขวนเปลือยบ้างอะไรเงี้ยผม ก็ต่างๆนานากันไปนะครับ แต่อย่างตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนที่แบบว่าพอเข้าไปศึกษานะผมบอกเลยว่า ตราแผ่นดินเนี่ยนะครับผมและเห็นเม็ดมวลสารต่างๆไหมครับก็จะมีให้เห็นอยู่นะ และอีกอย่างคือตราแผ่นดินนะครับผม ไม่ใช่ว่าใคร คนไหนจะมาปั๊มเล่นๆได้นะ ผิดกฎหมายนะครับเห็นไหมฮะรอยฝนชัดเจน เพราะตราแผ่นดินนี้เป็นตราที่ศักดิ์สิทธิ์สามารถ ป้องกันคุณไสยได้12เชื้อชาตินะครับผม เพราะตราเนี้ย ก็ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จรัชกาลที่5เลยนะครับผม หรือ รัชกาลที่ 5 เราจะสมมติจะเรียกว่า เสด็จพ่อร5กันนะผมแต่จริงๆแล้วอ่ะให้เรียกว่ารัชกาลที่ 5 น่าจะโอเคกว่านะ เหมือนแบบว่ายกท่านให้สูงขึ้นนะครับผมน่าจะดีกว่า เพราะว่าบางคนเขาจะเรียกว่าร5ร5แต่คำว่าร5เนี่ยบางทีก็ย่อมาจากรัชกาลที่ 5 นะครับผม ก็คือให้เข้าใจตามนี้นะครับผมก็คือเรายกให้สูงเห็นไหมคือแบบพิมพ์ต่างๆนะครับผมก็คือมันก็จะ มีที่มาอยู่แล้วนะครับผมอาจจะเป็นพิมพ์ที่แบบ อาจจะเป็นพิมพ์หนึ่งในพิมพ์ของหลวงปู่นาควัดระฆังอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่คือสิ่งที่ผมพูดวันนี้ก็คือว่า คือเราเห็นมวลสารต่างๆแล้วถูกต้องไหมครับแล้วก็รู้จักพิธีการต่างๆแล้วเนี่ยพระสมเด็จองค์นี้เป็นพิธีการที่ ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นพิธีการที่แบบว่าประมาณเป็นร้อยปีถึงจะมีเลิกนี้ก็คือ เลิกแบบนี้ถึงจะวนกลับมาครั้งหนึ่งนะผมก็คือเขาเรียกว่าเลิกของ พระราหูนะครับผมก็คือราชาฤกษ์ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นร้อยๆปีถึงจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะผมเพราะว่าฤกษ์เนี้ย เป็นฤกษ์ที่เขาคำนวณออกมาแล้วนะครับและเป็นพิธีที่ดีมากนะครับและมวลสารดีนะครับอันที่แน่ๆเลยก็คือทำแจกนะครับผม คือคำว่าทำแจกเนี่ยคือแจกให้กับตำรวจนะครับผมเพื่อไปเขาเรียกไงเป็นขวัญกำลังใจนะครับ ก็ถ้าจะบอกว่าเก๊เพื่ออะไรครับผมอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะแต่เราก็ไม่ได้ว่ากันอยู่แล้วไม่ได้ว่าใครอยู่แล้วเพราะว่าเรามองว่า เราเห็น พิธีการเห็นจาก ข้อมูลต่างๆครับผมที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เห็นแบบพิมพ์นี้ที่มีอยู่ในพระใหม่ๆด้วยนะครับถ้ามันไม่ใช่พระถ้าองค์นี้ไม่ใช่พระแท้เนี่ยนะครับ แล้วเขาจะไปทำพิมพ์ ของวัดปราสาททำไมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราก็ศึกษาก่อนนะผมเพื่อจะแบบสะสมหรือจะ แขวนบูชาก็ดีนะครับผมเพราะว่าเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เขาบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้แขวนแล้วดวงดีนะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับก็คือคนที่จะตกงานก็กลับกลายเป็นไม่ตกงานนะครับ แล้วก็บางคนก็มีชีวิตดีขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ยังไงซะก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เพราะว่าสิ่งหลายๆอย่างผมก็จะพยายามอธิบายในสิ่งที่มันอธิบายง่ายๆฟังง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม กับความเชื่อที่เรามี ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อๆไป อย่าลืมนะครับความเข้าใจง่ายๆนะครับผมแล้วก็อธิบายง่ายๆรับฟังง่ายๆผมจะพยายามหามาให้ทุกคนได้ชมกัน สวัสดีครับ